วันนี้นะคะเราเจอตู้เต่าบินนะคะ เราจะมาลองกดเมนูนะคะ เมนูที่เราจะเลือกวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูดูเมนูแนะนำก่อนค่ะ เมนูแนะนำ เราเอาเป็นเมนูโกโก้เย็นปั่นแล้วกันค่ะ เขาก็จะถามว่าไม่ใส่น้ำตาลหวานน้อยหวานพอดีหวานมากหรือหวาน หวานสามโลกคะ เอาหวานแบบไหนดีคะ เอาหวานพอดีแล้วกัน แล้วก็เขาถามว่ารับหลอดกับรับฝาไหมด้วยนะคะ แล้วเราก็กดซื้อเลยค่ะ มีใส่ตะกร้าแล้วก็ซื้อเลย กดซื้อเลย แล้วเขาก็จะให้จ่ายเงิน จ่ายเงินมีทั้งเงินสด คิว อาร์ code พร้อมเพย์ อุ้ยมีหลายอย่างเลยค่ะ เราจะจ่ายด้วยเงินสดกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินแป๊บนึงนะคะ จ่ายด้วยเงินสดบอกก่อน โอเค สี่สิบบาทค่ะ Thank you ทอนเงินไหมคะ อ๋อ เขาถามว่าใช้ครั้งต่อไปไหม แถวบ้านเราไม่มีนะคะ เราต้องรับเงินทอนตอนนี้ค่ะ นี่เงินทอนค่ะ เป็นเหรียญทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแบงค์ที่จะทอนนะคะ เขาให้ใส่เบอร์โทร เขาให้ใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้สะสมแต้มครั้งต่อไป สมัครสมาชิก โอเค เขาให้เราสมัครสมาชิกค่ะ อุ้ยเราได้ตั้งสองแต้มแน่ พร้อมเสิร์ฟใน หกสิบวินาทีค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตึง เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ หยิบหลอด อันนี้ฝานะคะ
ต้องทำยังไงเหรอ ได้ได้ได้
แล้วก็หลอดนะคะ
ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
โอเคค่ะ เราได้แล้วนะคะ เมนูเต่าบินโกโก้เย็นปั่นนะคะ โกโก้ปั่นก็คือโกเออ มันคือโกโก้เย็นแล้วก็ปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ อืม เข้มข้นอร่อยเลยค่ะ recommend ค่ะ แนะนำสี่สิบบาท